วันนี้มีผู้เข้ารับมอบเกียรติบัตรปริญญาชีวิตบัณฑิตปัจฉิมวัยจำนวน 254 คน
พิธีรับเกียรติบัตรปริญญาชีวิตบัณฑิตปัจฉิมวัยของโรงเรียนชราบาลเชียงใหม่ครับชื่อโรงเรียนก็บอกอยู่แล้วนักเรียนที่จบการศึกษาน่ะอายุแต่ละคนเกิน60ทั้งนั้นเลย ว่าแต่ ทำไมอายุขนาดนี้บรรดาอุ๊ยทั้งหลายถึงมาเรียนกัน
มันคลายเครียดคลายอย่างนี้นะคลายเครียดตัวอย่างเรามีความสุขตัวอายุยืนอยากให้อายุยืนสักหมื่นสักแสนล้านปีนะนี่นะไม่ว่าอย่างนี้นะสบายใจดิ
คุณพระ อุ๊ยท่านมาเรียนพ่อไม่เครียดจะได้มีอายุเป็นแสนเป็นล้านปีว่าแต่อุ๊ยครับปีนี้น่ะ อุ๊ยอายุเท่าไหร่
77 77
77ว่าเยอะแล้วแต่ยังครับบัณฑิตรุ่นนี้น่ะอายุเยอะที่สุดนะ92 ปีคนนี้ต่างหาก ที่มาเรียนอุ๊ยมีเหตุผลของอุ๊ยนะ
มาหันลูกหันหลานใส่โอ้ก็ชอบอกชอบใจเนาะ นึกว่าไม่ได้ใส่ละ
สรุปว่าอุ๊ยอยากใส่ชุดครุยเลยมาเรียนวันนี้ฝันของอุ๊ยเลยเป็นจริง ฟังอุ๊ยมาก็เยอะ มาฟังลูกๆบ้างว่ารู้สึกอย่างไง
โอ้ยินดีมากเลยคุณแม่ให้ปริญญาลูกบ่อยละวันนี้ลูกมีโอกาสให้ปริญญาคุณแม่นะครับเป็นโครงการที่ดีมากๆขอชื่นชมครับ
สรุปว่าดีทั้งอุ๊ยทั้งลูกหลานที่เอามาให้ดูไม่มีอะไรมากแค่เห็นว่าบัณฑิตที่มาแค่254 คน อายุรวมกันเกือบ 20,000 ปีเห็นจะได้ เชื่อเถอะมันเกิดขึ้นแล้ว จริงๆ
ข่าวโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ดอยสะเก็ดของจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ เจนศิษย์เก่าใช่ไหม
นี่ไงฉันบอกเราไม่ต้องพูด <laughs> อายุยังไม่ถึง คือเป็นโรงเรียนที่น่ารักมากๆรับเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้น
ครับ
อายุน้อยที่สุดของโรงเรียนนี้ 51 ปี อายุมากที่สุดของโรงเรียนนี้ 92 ปี เมื่อวานรับปริญญา
ครับ
แต่ไม่ใช่ปริญญาแบบปริญญาบัตรจบปริญญาตรีอะไรนะคะไปกันที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะบรรยากาศโอ้โหเมื่อวานมีความสุขมากๆลูกหลานของนักเรียนโรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัยเทศบาลตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดนะคะก็นำผู้สูงอายุคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยแหละ254 คนนักเรียนของโรงเรียนนี้นะ 254 คนดูสิแล้วใส่ชุดครุย รับประกาศนียบัตรปริญญาชีวิตบัณฑิตปัจฉิมวัย หลังจากเรียนจบหลักสูตรครบ 1 ปีค่ะ และผู้ที่มามอบให้ ดร.ดิษฐรวัชโรไทย รองเลขาธิการสำนักพระราชวัง เดินทางมาเป็นประธานในพิธีนี้นะคะ นางบุตรหลานก็มาร่วมแสดงความยินดี ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขจริงๆ คุณยายฟองจันทร์สุขสำราญอายุ 92 อายุมากที่สุดเลยที่เข้าเรียนนะคะ พูดถึงโรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัยแห่งนี้ เป็นโรงเรียนคนชราแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ ที่นายเฉลิมสารแปงนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย พร้อมผู้บริหารจัดตั้งขึ้น เพื่ออะไรเพื่อให้ผู้สูงอายุได้ผ่อนคลายดูสิน่ารัก คือลูกหลานก็มาช่วยกันนะคะมาช่วยกันเนี่ยอันนี้คุณยายฟองจันทร์ที่อายุมากที่สุด แต่งเนื้อแต่งตัวให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็มาถ่ายรูปมีการทำซุ้มอะไรน่ารักมาก โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยจัดตั้งขึ้นเพื่อให้ผู้สูงวัยได้ผ่อนคลาย คลายความเหงานะผู้สูงวัยอย่างที่เราทราบว่าอยู่คนเดียวลูกหลานไปทำงานไปเรียนหนังสือกันหมด ก็จะเป็นโรคซึมเศร้า แต่มาอยู่ที่นี่คลายความเหงาได้ และแก้ปัญหาอัลไซเมอร์ ได้ใช้สมองได้ใช้คอมพิวเตอร์ ได้ใช้เทคโนโลยี ได้เล่นดนตรีนะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ร่วมกันก็จะไม่เป็นอัลไซเมอร์ได้ด้วย แล้วไม่ได้เรียนทุกวันนะคะ เรียนเฉพาะวันพุธ 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาสอนเกี่ยวกับวิชาชีพภูมิปัญญาพื้นบ้าน พุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ไหว้พระสวดมนต์ ใช้วัดเป็นศูนย์รวมนะคะ ผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ 52 ปีขึ้นไปเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่า 254 คนนะ รวมอายุกันแล้วมากเป็นหมื่นปีค่ะ เป็นหมื่นปี
โอ้ย
ขนาดนั้นนี่อายุยืนขนาดไหนที่คนจีนใช่ไหม
ใช่
อายุยืนหมื่นปีนี่
ยืนหมื่นปีหมื่น ปีฮะ
ขนาดนี้แล้วน่ารักจริงๆ ทางดร.ดิษฐรก็ให้โอวาทค่ะ ท่านบอกว่าผู้สูงอายุถือเป็นบุคคลที่มีองค์ความรู้มากมาย หากนำมาแลกเปลี่ยนก็จะเป็นประโยชน์ ซึ่งบางเรื่องบุคคลทั่วไปยังไม่ทราบนะดร.ดิษฐรก็ยกตัวอย่างกรณีมดแดง ที่ทราบแต่เพียงว่านำมาแกงหรือปรุงอาหารรับประทาน แต่ที่จริงมีประโยชน์ช่วยกำจัดเพลี้ยมะนาว ซึ่งประเด็นอย่างเงี้ยดร.ดิษฐรบอกว่าก็ทราบจากผู้สูงอายุในท้องถิ่นนะดังนั้นจึงถือเป็นบุคคลสำคัญนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีต่อกลุ่มผู้สูงอายุที่รับปริญญาชีวิตในวันนี้ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่ทางเทศบาลตำบลเชิงดอยจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา คือเห็นกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่างส่วนตัวของพี่โอ๊คยังมองเลยนะว่าน่าจะขยายกันทำไปทั่วประเทศ ให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมทำร่วมกันในทุก คือเรามีโอท็อปใช่ไหม1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ อาจจะทำแนวนี้เป็น1ตำบล1โรงเรียนชราบาลหรืออะไรก็ว่ากันไป ให้ผู้สูงอายุมาพูดคุยแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อลูกหลานด้วยแลกเปลี่ยนความรู้กัน น่ารักดีนะคะ สนับสนุนเลยค่ะ จากเทศบาลเชิงดอยของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ เลี้ยงดูลูกให้ได้เรียนสูงๆได้ปริญญาบัตรปริญญาชีวิตนะคะแต่ว่าคนที่น่าชื่นชมจริงๆเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละนะคะที่ควรจะมอบปริญญาชีวิตให้นะคะวันนี้ที่เชียงใหม่นะคะเขามีการจัดพิธีมอบปริญญาชีวิตให้กับคุณตาคุณยาย
อ่า ถูกต้อง ครับ อืม เหรอฮะ
ร่วม 200 คนเลยนะคะบางคนเนี่ยไม่เคยเรียนหนังสือไม่เคยจบปริญญานะคะแต่ว่าคราวนี้จะได้ปริญญาชีวิตนะคะลองไปติดตามบรรยากาศกันนะคะกับคุณมนตรีตระกูลสมบัติค่ะ
โอ้
ครับวันนี้ผมพามาร่วมแสดงความยินดีในงานรับปริญญาบัตรนะครับแต่ว่าไม่ใช่งานรับปริญญาบัตรของสถาบันทั่วไปนะครับเป็นการมอบปริญญาบัตรชีวิตให้กับคุณตาคุณยายซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นงานรับปริญญาบัตรที่มีบัณฑิตนั้นอายุรวมกันมากที่สุดกว่า 15,000 ปีทีเดียวครับ บรรยากาศนั้นต้องบอกว่าอบอวลไปด้วยการแสดงความยินดีครับทั้งบรรดาลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายต่างก็นำช่อดอกไม้มาแสดงความยินดีและถ่ายภาพร่วมกับคุณตาคุณยายวัยตั้งแต่ 55 ถึง 91 ปีรวมทั้งหมด 254 คนซึ่งวันนี้สวมชุดครุยเป็นบัณฑิตปัจฉิมวัยโรงเรียนชลาบาลวุฒิวิทยาลัยของเทศบาลตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่หลังได้รับเกียรติบัตรปริญญาชีวิตซึ่งก็สร้างความภูมิใจให้กับคุณตาคุณยายอย่างมาก
ดีใจมีความสุขค่ะ ฮะ บ่คิดเลยเจ้าบ่คาดหวังว่าจะได้รับปริญญาเนาะ
ยายจันฟองวัย 91 ปีบัณฑิตอายุมากที่สุดในรุ่นบอกว่าแม้ในชีวิตจริงจะเรียนจบเพียงป.4 แต่เลี้ยงลูกหลานได้จนเติบโตการได้รับปริญญาชีวิตก็ถือว่าเป็นความภูมิใจที่สุดเพราะมีคนเห็นคุณค่าและอยากให้ลูกหลานตั้งใจเรียน
ดีใจ
เป็นยังไงครับ
เบิกบานดี สนุกดี
ฝากให้ลูกหลานไว้ได้บ้างครับ
บอกว่าไปเรียน หนังสืออย่างนั้นอุ้ย ก็ได้หัดปัญญาพระเท่า ถ้าใจมันเฮียนมันได้เนาะ
บัณฑิตรุ่นคุณตาคุณยายทั้งหมดซึ่งอายุรวมกันแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า 15,000 ปีเข้ารับเกียรติบัตรปริญญาชีวิตจากนายดิษฐรวัชโรไทยรองเลขาธิการสำนักพระราชวังที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ด หลังจากทั้งหมดใช้เวลา 4 เดือนเรียนการดูแลสุขภาพกายและใจเรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ทั้งคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือให้ทันกับลูกหลานรวมทั้งถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมให้กับชุมชนด้วย
นักศึกษาเรา อายุ 22 23 จบปริญญาตรีแต่ผู้สูงอายุเนี่ยอายุ 60-70 แหละมันไม่ต้องใช้ปริญญาแล้วมันถือว่าประสบการณ์มากมายยิ่งกว่าคนจบปริญญาเขาประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ว่าเรามาทำตรงนี้เป็นการเสริมกำลังใจให้กับผู้สูงอายุนะครับ
โรงเรียนชลาบาลวุฒิวิทยาลัยของเทศบาลตำบลเชิงดอยจึงกลายเป็นต้นแบบของโรงเรียนผู้สูงอายุที่เสริมสร้างคุณค่าให้ผู้สูงอายุแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพและให้ลูกหลานหันมาให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุในครอบครัวมากขึ้นไม่ต่างจากการได้ปริญญาชีวิตพ่วงกับเกียรตินิยมเหรียญทองครับมนตรีตระกูลสมบัติสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
ก็น่ารักดีนะฮะดูรุ่นนี้ไม่ค่อยเซลฟี่
ค่ะ ค่ะ
Facebook อะไรกันเท่าไหร่
ค่ะก็อย่างที่แม่อุ้ยบอกนะคะบอกว่าให้ตั้งใจเรียนดูอย่างแม่อุ้ยนี่นะคะเพราะฉะนั้นก็น้องๆที่ดูอยู่ก็ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ชอบคำหนึ่งจากสกู๊ปนี้ก็คือแก่อย่างมีคุณภาพคุณภาคภูมิ
ครับ อืม ครับ อ๋อเหรอฮะอ๋อหัน